สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แม่ตั๊ก เคลื่อนไหว ประกาศด่วนถึงลูกค้าทุกคน วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ตั๊กกรกนก ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ผ่านเพจ ออกประกาศห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ระบุว่า เนื่องจากขณะนี้มีการเสนอข่าวผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ว่า ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น โฆษณาขายสินค้าผิดไปจากคำโฆษณา ข่าวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้าง ทำให้ลูกค้าขาดความเชื่อมั่นในสินค้า ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ยังคงยืนยันว่า ยินดีรับซื้อคืนสินค้าทั้งหมดจากลูกค้า โดยมีการเปิดรับซื้อคืนสินค้าในวันทำการตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.คุณเบียร์และคุณตั๊กยังคงอยู่แก้ไขปัญหาเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ขอแสดงความนับถือห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ